สวัสดีค่ะชื่อนุชค่ะ คุณพ่อ
สวัสดีครับ
คุณพ่อจำลอง
ผม จำลองงามพิษ
อายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะ
นะครับ อายุเจ็ดสิบห้าปี
ค่ะเดิมอะค่ะคุณพ่อเขาจริงๆแล้วคุณคือคุณพ่อเขาป่วยป่วยเป็นโรคหืดหอบแล้วก็มีต่อมลูกหมากด้วยนะคะก็จริงๆก็อยู่ที่บ้านเนี่ยก็คือก็รักษาตามอาการ ก็ไปหาหมอตามนัดนะคะแล้วก็ อาการก็ ก็ตามตามอาการนะคะแล้วก็มารู้สึกว่าระยะหลังก่อนหน้านี้ คือสังเกตอาการคุณพ่อค่ะเขาจะแบบมือสั่นเป็นยังไงบ้างพ่อ
ครับ
มือสั่น
เป็นเป็นการสั่น
มือสั่นกินข้าวเอง
นี่ กินข้าว
กินข้าวเองอะค่ะมือสั่นกิน
ช้อนกระดกกระดกเละหมดไม่อยากจะกินร่วมใครอะไรผมช่วงนั้น
คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะแล้วก็คือแบบเวลาเวลาเวลานอนอะไรเงี้ยค่ะก็จะนอนเองไม่ได้เวลาลุกก็ลุกขึ้นเองไม่ได้ก็คือต้องคอยคอยช่วยเหลือนะคะแล้วก็เวลาใส่เสื้อหรือว่าอะไรเงี้ยมือก็จะสั่น แต่ แล้วก็ทีนี้ก็เลยไปไปโรงพยาบาลเหมือนกันนะคะก็คือพอไปเขาก็เหมือนให้ยาให้ยาคลายคลายกล้ามเนื้อให้ยาแบบอ่าคลายเส้นก็คือพอทานไปอาการมันก็ยังแบบเหมือนก็ยังยังเหมือนเดิมอะค่ะก็ยังคิดอยู่ค่ะก็เครียดอยู่นะคะแล้วก็พอดีมาเจออาซ้อ เชอรี่อะค่ะที่ของของคลินิกเชียงชุนนะคะพอดีแกก็เลยก็แนะนำแนะนำมาว่าเออน่าจะเป็นพาร์กินสันแกก็เลยให้ให้ลองทานยา ตัวนี้ค่ะก็คือยาพาร์กินสันตัวนี้นะคะ พอดีนุชพอพอได้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยนุชก็เลยส่งไปให้คุณพ่อที่บ้านนะคะพอคุณพ่อทานตัวเนี้ย อ่าสักอาทิตย์หนึ่ง เริ่ม เริ่มแบบว่าจากที่สั่นๆพ่อพ่อทานไปแล้วจากที่สั่นๆเป็นไงคะ
ที่สาม
เริ่มดีขึ้นไหมกิน
ก็ดีขึ้น
กินข้าวมือสั่นไหมคะ
มือไม่ค่อยสั่น
มือไม่ค่อยสั่น
มือว่า ห่าง
ก็ห่างแล้วก็คือคือเหมือนแบบเริ่มเริ่มช่วยเหลือตัวเองได้จากที่ที่อ๋อแล้วก็จะคือจริงๆแล้วก็มีมีมียาตัวนี้อีกยาอีกตัวหนึ่งนะคะคือเชี่ยชุนนะคะก็คือเป็นยาแก้ก็โรคหืดหอบเหมือนกันพอก็คือทานทานตัวเนี้ยคือควบไปด้วย
อ่า
จากที่คุณพ่อหอบอ่าบ่อยๆที่ปกติก็คือแบบ ต้องต้องต้องพ่นยาต้องใช้ใช้ยาพ่นใช่ไหมคะแต่รู้สึกว่าพอทานตัวนี้ไปเนี่ยจากที่พ่นบ่อยๆอะไรบ่อยๆเนี่ยคือห่างไปเลย ห่างไปเลยนะคะแบบ เป็นเดือนเป็นเดือนเลยเนาะที่แบบปกติจะต้องแบบ
ครับ
ที่
กินยา
หืดหอบ
ยาพ่น
เออเพราะปกติต้องแบบฉีดอันนี้ใช่ไหม
ยาพ่นหอบ หอบนั่นนี่หอบ คือเขาเรียกกันทุกอำเภอว่า ยาพ่นยาพ่นอะไร
อ่าค่ะแต่พอทานตัวนี้แล้วแบบ ไม่ค่อยหอบเลยใช่ไหม
ไม่ค่อยหอบ
ไม่หอบเลยค่ะยาพ่นก็ไม่ค่อยมีค่ะ
ยาพ่น ไอ้อะไร
แล้วก็ แล้วเดินล่ะเดินดีขึ้นไหมจากที่แบบลุกเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดินก็ดี
เดินขึ้นได้ค่ะคือคือจากที่เราต้องคอยระวังใช่ไหมคะแล้วเอ่อคือคุณพ่อก็แบบ
มันนี่แหละ
ลุกขึ้นเองได้เดินแบบคล่อง ขับรถได้นะ เดิมขับรถไม่ได้เลย
ขับรถไปนาทีกลับเอากลับไม่ได้เลย
เดี๋ยวนี้ขับรถได้ ค่ะ พอทานตัวนี้ไปแบบรู้สึกอาการดีขึ้น ก็ทานทานมาได้ได้เดือนกว่าจากนี้ก็เราก็เลยแบบอยากรักษาต่อเนื่องนะคะ
มัน
ก็ยังมีอาการรู้สึกมึนตรงนี้ใช่ไหมคะ
มึนมึนแล้วก็
มึนมึน
ตา มัวเนาะมองอะไร
ตามัวค่ะ
อยู่ไม่ค่อยชัดนี้แหละ
ก็เลยทางทางเนี้ยก็ก็เลยแบบรักษาต่อเนื่องนะคะ ก็เลยพาคุณพ่อมาที่ที่นี่นะคะ ก็คือแบบตอนแรกก็ก็คือมาเนี่ยก็คือแบบ ตรงเนี้ยเขาบอกว่าเส้นจะตึงมาก แล้วก็ตรงเนี้ยก็คือแบบเขาก็บอกว่าถ้ายังไงก็คือแบบให้คลายเส้น แล้วก็จะมีการนวดแล้วก็แบบครอบแก้วดูดเลือดที่แบบที่ที่แบบเขาบอกเลือดลมที่มันน่าจะอันนี้ใช่ไหมคะมันก็จะแบบทำให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ความเชื่อเชื่อมั่นเชื่อมั่นในตัว ของคุณหมอเชื่อมั่นในคลินิกคือรู้สึกว่ายาเขาดีนะคะหนูแล้วก็จริงๆแล้วถ้าถ้าใครเป็นแบบอาการอย่างเงี้ยค่ะ ให้รีบให้รีบเลยรักษาเลยนะคะก็จากที่หนูแบบรู้สึกแบบ เอ่อเหมือน ก็เครียดอะค่ะคือเพราะว่ามันเหมือนคุณพ่อแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องติดเตียงอะคือคือเราคิดแล้วว่าเครียดอะคือพ่อต้องติดเตียงแน่แล้วพ่อช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะค่ะพอดีแบบพอพอพอเจอคุณหมอคือเจอซ้ออะเขาให้ยาตัวนี้มาใช่ไหมคะแบบ พอทานแล้วดีขึ้นแบบเราเราเรามีความรู้สึกว่าโอ๊ยดีมากอะคือพ่อแบบจากที่ต้องติดเตียงแล้วอะแล้วพอทานตัวนี้ขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองได้ประคองตัวเองได้แบบดีมากค่ะดีใจมาก